Hey you, I think you should know. Hey you, I'm feeling it so. Hey you, now where do you go? Hey you, you should let it flow.
โอเค ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่บ้านสวนงาม แล้ว
ฉ่ำกันเลยค่ะ
ปรากฏว่ามาถึงกลางเสร็จปุ๊บฝนลงอย่างหนัก หนักชนิดว่ายังไม่เคยเจอมาก่อนนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะฉ่ำไปตามๆกันเลยค่ะ
So, hey you, I'm ready to go. Hey you, now you better show. Hey you, no time to be slow. I do think you're here. There's nothing to fear. Hey you.
โอเค ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่สระบุรี บ้านสวนงามแคมปิ้งนะ นี่เราได้เต็นท์ใหม่ของเรานะครับวิดาลิโด tarp ของเราก็วิดาลิโด เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์หัวหน้าเผ่าหน่อย
เขาเรียกว่าหัวหน้าครอบครัว ไม่ใช่หัวหน้าเผ่าค่ะ
โอเค วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
วันนี้มากางเต็นท์นะคะ โดนฝนค่ะ ครั้งแรกเลยที่เจอฝนหนักๆ แต่เต็นท์เราก็สามารถเอาอยู่ค่ะ
อันนี้เต็นท์ใหม่เราลิวิดาลิโด
เต็นท์ใหม่เรา เต็นท์สามารถเอาอยู่ค่ะ
วันนี้เรามีอะไรกินมั่ง
วันนี้เรามีราเมงนะคะ ทำราเมงไปแล้ว ผลไม้จะมีเยอะมากเลย มีมะม่วง มีองุ่น แล้วก็มีโอเลส แล้วก็มีส้ม เดี๋ยวตอนเย็นเราจะย่างเนื้อนะคะ เราจะมาตอนเย็นเดี๋ยวเราจะทำเนื้อย่างกัน
Hey you, I'm with You, I miss you, I miss you. Hey you, I think you should know. Hey you, I'm feeling it so. Hey you, I won't go solo. Hey you, 'cause I'm loving you so.